ว่างๆด้านนี้ วันนี้ ก็มาเที่ยว อยุธยากันนะครับ ก็
ครั้งนี้เหลือแค่สี่ถ้าวัน
มาเที่ยวอยุธยากัน
เดี๋ยวหาพี่ออสกี่วันว่ามี
พอดีว่ามีน้องๆก็ร้องไป
โอเคเดี๋ยวพี่
เราก็เลย ก็บอกว่ามันอร่อยมากพี่อมก็เลยต้องพาทีมงานมาชิม พามาทานสักหน่อย มารสชาติอร่อยไปหรือเปล่าเราไม่รู้เนาะ แต่น่าจะอร่อยเลย น่าจะอร่อยนั่นแหละ น้องเพชร พี่มาแล้วนะ ใจเย็น พี่มาแล้วน้องเพชร พี่มาถึงแล้ว คือรัดคิวให้ก่อนเลยเนี่ย รัดคิวให้ก่อน
นิดนึง
คือรัดคิวให้กับทุกๆคนเลย เพิ่นว่าเมื่อเช้า นั่นใช่ไหมไม่ใช่ ห้ามทำข้อมูลพี่อมรั่วไหลนะครับทุกคน ใส่เหล่านั้น ก็แต่นั้นแหละไม่มีอะไรแม่ ทำท่าเรื่องเพื่อนในฉัน <laughs> ทำท่าไปเรื่อยนั่นแหละ ไม่ได้ทำเตียวไม่ยุดเจ้า กลับดีๆจ้าขอบคุณจ้า นั่นนะครับก็ตอนนี้ก็ ฉันตื่นเต้นมากเลยอ่ะคือเป็นเคสแรกที่ฉันได้มาเที่ยวเมืองโบราณ ฉันตื่นเต้นเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก ฉันได้มาเที่ยว เมืองโบราณ มาแล้วกลับกล้องนะ กลับกล้องดีกว่า
พี่ไปจอดนู่นก็ได้มั้ง
อยู่ที่งานจังหวัด
ใช่จอดนี้เลย ไปรีบไปซื้อเลย
ลองรถ
ไปซื้อ โอเคนะครับ วันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับอาจารย์ผอ.ส่วนจัดหางานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เจ้าที่จาก จัดหางานจังหวัด พระนครศรีอยุธยาทุกท่านนะครับขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้นะครับ วันนี้นะครับทางที่ปปส.นะครับ มาตามคำร้องเรียนของประชาชนในพื้นที่นะครับ ว่ามี แรงงานต่างมีต่างด้าวสัญชาติเวียดนามนะครับ มาเปิดร้านขาย ไก่ทอดนานเป็นเวลาหลายปี แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ ส่งผลกระทบต่อการทำงานของประชาชนในพื้นที่นะครับ เป็นการแย่งอาชีพ แย่งงานก็เลยร้องเรียนไปที่กลุ่มประชาพัก พิทักษ์สถาบันให้ประสานงานเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบนะครับพี่โอมมาได้รับเรื่องมาเพื่อว่าส่งทีมเข้าตรวจสอบพื้นที่ เก็บหลักฐานเก็บข้อมูลก็ได้ข้อมูลตามที่ประชาชนแจ้งไป ก็เลยทำหนังสือเข้าไปหาผอ.จัดหางานนะครับ แต่ก็ทางผอ.จัดหางานจังหวัด พระนครศรีอยุธยาก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงมาตรวจสอบให้นะครับ และตอนนี้ก็เหตุการณ์ก็เป็น หลักฐานคาตานะครับ หลักฐานคาแก้นคาเตาคาตาทุกอย่าง ไม่สามารถดิ้นไปไหนได้นะครับ ก็เป็นการเร่ขายสินค้านะครับ เป็นงานต้องห้ามตามบัญชีหนึ่งนะครับ ของพรบการบริหารจัดการการทำงานคนต่างด้าวนะครับพ.ศ. 2510และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ งานที่คนต่างด้าวห้ามทำเด็ดขาดคืองานเร่ขายสินค้านะครับ งานเร่ขายสินค้าเป็นงานห้ามทำเด็ดขาดแต่พี่โอมก็จะร้องให้ทางเจ้าหน้าที่ทำการยึดของกลางไปด้วยนะครับ ยึดของกลางด้วยเนาะ ครับ ก็จะร้องขอให้เจ้าที่ได้ยึดของกลางไปเพราะถ้าเกิดเราปล่อยไว้ไม่ยึดเนี่ยเขาก็ต้องกลับมาทำซ้ำอีกนะครับมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ ตามข้อมูลที่ได้มาเขาก็จะมีแฟนมีลูกแล้วมีตัวเขาแต่ว่า วันนี้ก็คือไม่เจอนะครับไม่เจอลูกไม่เจอแฟน ก็เจอแต่คุณแม่นะครับก็ไม่เป็นไร ครับผมยึดให้หมดครับก็จะเป็นต้องยึดครับถ้าเราไม่ยึดเขาก็จะมาก่อเหตุซ้ำอีกพี่โอมก็ต้องมาจากกรุงเทพมาจัดการให้อีกอย่างนั้นนะครับ แต่มันก็ต้องร้องขอให้เจ้าหน้าที่ยึดของกลางไปเพราะว่ามันเป็นรถเร่ขาย แล้วงานบัญชีหนึ่งคืองานที่ห้ามทำเด็ดขาดเลยนะครับ คือมันก็ต้องยึดของกลางยึดทุกอย่างไป นะครับงานแบบนี้ก็
ไม่ค่ะเก็บไว้เถอะ
คุณแบงค์แล้วรถ
สภ.อุทัย
จะไปยังไงครับ
รถน่าจะเอาไปไม่ได้นะครับ
มันต้องยึดไหมอ่ะ
เอาแต่ของไปเป็นตัวอย่าง
เอาของไปเป็น
อ๋อ แต่อย่างนั้นไหมแต่รถจะไม่ยึดหรอ
เอาไปลำบากครับไม่มีใครเอาไปได้แน่นอน
ทำไมลำบากใช่ไหม
รถขนไปไม่ได้แน่นอน
เออกดไม่ได้ใช่ไหม ไม่ปัญหาคือถ้าเกิดว่าเราไม่ยึดถ้าเขาไปประกันตัวออกมาอีกแล้วมาก่อเหตุซ้ำไงเนี่ยปัญหา
ไม่ได้ ประกันตัวไม่ได้
เราจะไม่ได้ครับยังไงก็ต้องผลักดัน
อ๋อ ยังไงเราต้องผลักดันเนาะโอเค
อย่างเดียว
ครับทางเจ้าหน้าที่จัดหางานนะครับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยายืนยันแล้วว่ายังไงก็ประกันตัวไม่ได้ผลักดันอย่างเดียวนะครับเคสนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่จัดหางานของ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทุกท่านนะครับที่ใส่ใจต่อการ พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ พอร้องเรียนไปเพิ่มพี่โอมาถึงเพิ่มก็จัดชุดลงพื้นที่เลยต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบคุณในความกระตือรือร้นมาก ประทับใจมากครับวันนี้ ไม่เสียแรงที่พี่โอมาจากกรุงเทพ น่ารักนะ <laughs> ครับผม
ครับมา แล้วก็
แล้วก่อนคนที่จะมาน่ะเป็นใคร
นาย
นายตามมาใครหรือเปล่า แล้วเด็กก็ตามไปโรงพักเลยค่ะ เราเก็บตังค์เก็บของข้ามไปให้หมด
ของมีค่าไว้ครับเอาเงินไปด้วยนะครับเอาเงินไปด้วย เดี๋ยวหาย
พี่ฝากด้วยนะ พี่ไม่ให้เขาขายเลยเหรอคะ
ไม่ได้ครับเป็นงานสงวนครับ
เขาเป็นต่างด้าวค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้จะทำไงคะกับไก่เขา
อันนี้บัตรเจ้าหน้าที่นะเดี๋ยวให้นายจ้างเขามาเคลียร์นะครับเดี๋ยวให้นายจ้างเขามาเก็บไป
ค่ะ
นะครับแต่น้องต่างด้าวผมต้องบอกก่อนนะครับ
เอาอยู่สั่งหยุดเลยพี่นะ
ว่าน้องต้องผลักดันนะครับ ต้องกลับประเทศนะครับเพราะเป็นงานสงวน เวียดนามขายไม่ได้เลยต่อให้มีเอกสารใบอนุญาตงานก็ทำไม่ได้
อ๋อเวียดนามแล้วหนูเคยได้ยินว่าเขาอนุญาตแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ครับ
กรรมกรอย่างเดียวค่ะ
อ๋อกรรมกรอย่างเดียวเหรอคะ
กรรมกรครับ
แรงงานอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้
หนูอยู่ร้านนี้หนูก็แบบว่าตกใจค่ะว่ามันคืออะไรขนลุกว่ามันคืออะไรก็อยากจะรู้ว่า
อ๋อ
แล้วเขาไม่มีใบอนุญาตด้วยค่ะ
มันคือ อ๋อเหรอคะ
เขามีพาสปอร์ตอย่าง
มีแค่พาสปอร์ต
เออเออแล้วจะทำยังไงกับไก่
อันนี้สั่งหยุดเลยใช่ไหมพี่
ครับต้องหยุดแล้วครับ เดี๋ยวให้นายจ้างเขาเก็บนะครับฝากพี่ดูก่อนเดี๋ยวต้องเชิญนายจ้างเขาไปนู่น นะครับไปคุยกันหน่อยที่สภ.
อ๋อ
นี่สภ.อุทัยนะคะ
กะเพราไข่นะคะ
อันนี้เขตอำเภออุทัยใช่ไหม
อุทัยพี่
ใช่ค่ะไข่
ไปสภ.อุทัยค่ะ ไปก็ตามไปสภ.
ไป
อุทัยเลยค่ะ
ไปเชิญตัวกันดีกว่านะ
บัว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหมัก
เดี๋ยวใครมาฮะเดี๋ยวใครมาเนี่ย
ก็ทางหน้าที่ได้เชิญตัวแล้วนะครับก็
เดี๋ยว
นำตัวไปทำบันทึกจับกุมที่สภ.อุทัยนะครับ
บัว บัวบัวบัว รถเก็บตังค์ไปยัง
ครับ เดี๋ยว พี่โอมก็ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สภ.อุทัยนะครับ ตอนนี้ก็ผู้ต้องหาก็เอาขึ้นรถไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็พี่โอมก็ไปทำบันทึกจับกุมนะครับ ไปทำบันทึกจับกุมที่สภ.อุทัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ โอเคนะครับ ไปเจอกันนะครับ สวัสดีครับ